พุ่นจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ให้เบิ่งไอ้ที่จอยจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาจ้าพ่อแม่พี่น้องเจ้าสิพามาหักขาเห็ดบ่แม่นตัดนะจ้าเดี๋ยวสิพามาหักขาเห็ดจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลืมเอามีดมาบ่แม่นหยังดอกในมีดก็บ่ได้เอามาแนวปัดก็บ่ได้เอามาจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งกันเด็ดมันอยู่ในป่านี่แหละ รับแล้วก็ใส่ในป่าคือเก่า ที่เพลซะวะ ต้องเอาเสื้อมันกลับบ้าน เคยไปว่านแล้วจ้ะแต่ว่ามันบ่เกิด อยู่ข้างบ้านจอยมันบ่เกิดเอาซะเลย ข้างบ้านน้องแพทย์น่ะจังเกิด โอ้ยจะมันเซ็งได้ลืมเอามีดมาพ่อแม่พี่น้องเลย พอรีบเอาก็ได้ดอก ขี้ดิน เล็บยาวๆหักก็ได้เด็ดเอาก็ได้ดอกนะจ๊ะเนาะ ไม่ยากดอก น่ะแต่ละดอกนั่นน่ะเฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ เลือเอิกเลืออากเนี่ย แต่งไว้อย่างดีแล้วก็ลืมออกมาจากพ่อแม่พี่น้องเลย ตามภาษาจอยนี่แหละ ลืมหน้าลืมหลัง ทำความสะอาดขาเห็ดเด้อจ้าเด้อ เบิ่งว่าการที่ใส่มีดกับใส่เล็บจิกเอานั่น มันสิงามคือเอามีดตัดบ่ซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ สีเล็บจอยนี่ขนาดเด้อ สีฟ้าสีแดงเนี่ยพ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวสิพาเข้าป่าอ้ายใจเย็น <laughs> ดอกมันก็งามอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้บรรยากาศขนาดจ้ะ ออกมาจากป่าแล้วก็มานั่งกันหักขาเห็ด <laughs> เสื้อมันถิ่มไว้ในป่าเบิ่งดอกนี่จ้ะ สิจั่งใดอะ นี่จ้ะ ดอกบักใหญ่นี่ เขาเจ้าพ้อแต่จั่งซี้ล่ะ ของเจ้าของชาตินึงจั่งสิพ้อ เขาเจ้าพากันมาย่างเดินเล่นในป่าจ้ะ
Hej.
Hej.
Og I fandt lidt?
Ja, det er nogle tørre nogle.
Ja, det er jorden, den er lige tør nok.
Ja, det er den.
Vil I have noget?
Åh, I fandt der mange.
Vil I have noget?
Det herinde er.
Ja. I skal bare tage det, hvis I vil.
Vil du ikke gerne selv beholde dem?
Nej. Kom.
Lige en håndfuld, så er det fint. Ja, men uha, det er fint. Tak for det.
Så er det
Hold da op. Så er det i hvert fald Aftensmad nu.
Lidt mere. Lidt mere.
Nej.
Jo.
Nå. Tak, tak.
Velbekomme.
Ja, ja. I er kommet langt herind og holde.
Rundt her, men vi så ikke den.
Nej.
Nej, nej,
แป๊บหนึ่งเด้อจ้า เด้อ บอกกับเพิ่นอยู่
Ja, det er det. Det trænger lige til en ordentlig byge.
Ja, det trænger til at få en ordentlig.
Ja, det gør det, det gør det.
Ja, det
gør det. Og så skal de jo nok komme.
Ja, så skal de nok komme igen.
Ja.
Ja, det er en hel brandbombe, det her.
Ja, det er. Ja.
Det er knasende tørt.
Ja, det er det.
Og det er begyndt at blive, hvad hedder de, kan man spise den der?
Jo, det kan man godt.
Det kan man godt.
Den kan godt spises, den der.
Okay. Nå.
Sidste gang, jeg har været her i en måned siden, vi har fundet så mange af dem der. Ja.
Okay.
De smager rigtig godt.
Ja. Hvad hedder den der?
Jeg kan ikke huske det.
Nej, ja. Okay. Ja.
Jeg husker ikke navn
Nej, ja. Ja, men tusind tak for det her.
Velbekomme. Hej.
God dag.
โอ้ย เบิ่งใส่ซองเบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สองคนนี่เมื่อกี้จอยให้เพิ่นไป มาตัดมาเล็มต่อพ่อแม่พี่น้อง หอบไปเพิ่นไปสองหอบเมื่อกี้นี่จ้ะ เขาเจ้าเพิ่นก็ได้คือกันแหละ แต่เพิ่นได้น้อยเดียว ตากะยาย Så bliver de glade, hva' skat? เพิ่นว่าพวกเจ้าบ่เอาติ มันก็หลายอยู่ กินบ่หมดดอกนะ แบ่งๆ กันไป เบิ่งในกะต่าเพิ่นได้อยู่ดอกประมาณ 10 กว่าดอกนี่ล่ะ Begynder at kigge det.
Ja.
Nå. Du skal i skål og
Det samme træ, jeg kigger på hele tiden.
<laughs> Så du kigge på min gummistøvler.
Det er fint.
Ja da. ไอ้ทิดว่าเริ่มสิเซ็งแล้วว่าซั่น พูดฟังเสียงเพิ่น เพิ่นว่าเบิ่งแต่ต้นไม้ต้นเดียว เบิ่งแต่ต้นไม้แบบเดียวนี่มันน่าเบื่อเพิ่นว่า จอยก็เลยว่าบอกให้เพิ่นเบิ่งอัน เบิ่งรองเท้าบูทซั่นน่ะ <laughs> ตากับยายเพิ่นดีใจ เจ้าหอบเห็ดให้เพิ่นไปเมื่อกี้นี้พ่อแม่พี่น้อง แต่มาก็แบ่งกันกิน
Svampe med?
Nej, det har jeg glemt, skat. Den ligger på bordet stadigvæk. ไอ้ทิดว่าเธอคือบ่เอาอัน
Man kan faktisk downloade en svampe-app.
Jeg har, jeg har.
Har du?
Ja da.
Så kan du tage et billede af den der, og så kan du se, om den er spiselig.
อัน
Ved du godt.
โยโยไอ้ทิดเพิ่นว่าจอยบ่ได้เธอบ่ได้เอาหนังสือเห็ดมาติ จอยว่าบ่ เพิ่นว่าซั่นเดี๋ยวสิไปหาอันแอปมันเว็บของอันเห็ดเพิ่นว่า จอยเลยว่าของฉันนี่มีอยู่ ฉันมีหมดนั่นล่ะ <laughs> เพิ่นให้บอกจอยส่องเบิ่งอันเห็ดอันนี้จ้ะว่าเห็ดอันนี้มันกินได้บ่ เพิ่นย้านจอยกินแล้วตาย มันหยังดอกเรื่องของเรื่องน่ะ เดี๋ยวหักขาเห็ดแล้วจั่งสิพาพ่อแม่พี่น้องกัน พาเพิ่นเบิ่ง พาพ่อแม่พี่น้อง มันก็งามก็ยังอยู่ ตากับยายอีกคู่หนึ่งเพิ่นบ่ย่างผ่านมาเว้ย จะสิให้เห็ดเพิ่นไป ใส่มีดใส่เล็บก็คือกันนั่นแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ งามคือเก่ามันนั่นแหละ เดี๋ยวแต่สิฝีมือสิเฮ็ดบ่เฮ็ดแค่นั้น แม่นบ่จ้ะ แกงลงท้องแล้วก็คือเก่าหั่นล่ะ <laughs> จะเอาเสื้อเห็ดไปหว่าน ไปในป่าคือเก่า สำบาย ตัดเก็บเห็ดอยู่นี่แล้ว ใช้เวลาว่าง พลิกแพลงมันเป็นประโยชน์ ถ้าน้องก็ยากมายากมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นางไปแวะอัน เอาเห็ดไปฝากหมู่นางจ้ะ คันผู้ใดคบกับมาดามเห็ดบ่ได้นั่น ก็บ่ต้องคิดอย่างอื่นแล้ว นางนี่ใจดีขนาด นางสปอร์ต นางถึงไหนถึงกันจ้ะ หยังก็มานั่งถอนหายใจแฮงแท้ คือกันนั่นล่ะ ฝีมืออยู่ เห็นบ่ ผมมันก็งามคือกันนั่นล่ะจ้ะ ย้อนแสงพวกเจ้าน่ะเห็นบ่น้อเนาะ มืดแท้เนาะ นั่งอยู่ท้ายรถจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เจอผู้ใดนั่งหักขาเห็ดอยู่นี่เจอเขาเจ้าย่างผ่านมาคนนี่เขาเจ้าหมดจอยมื้อนี้เพราะว่าจอยสิเข้าไปหาต่ออีกอยู่จ้ะบ่แม่นแต่หาแต่แค่นี้ ถ้า
Det er en lille gift scorehat.
Dem der.
Ja. Den er her.
Det er ikke det samme på si ben, på si ben.
Det er det sgu da.
Nej, มึงขามันเนี่ย
Jo.
โอ้ยสิมาหานี่นะอิหยังก็กิบหมดแล้วพวกเจ้านั่นน่ะรู้จักเห็ดหน้าแลหน้าดำแต่บ้านตุข่อย แค่นั้นแต่เห็ดขึ้นห้างแล้วจั่งกินได้ เห็ดหน้าแลเห็ดหน้าดำเห็ดน้ำหมากบ่รู้จักเลยพวกเธอนี่รู้จักตั้งแต่เห็ดอันที่เขาใส่ถุงขายอยู่นำห้างนั่นสร้างเขาบอกเห็ดปิดใส่ขายนี่เนาะ <laughs> สั่งเว้ยมาเด้อผู้ใดสิย่างผ่านมาเอาเห็ดมาเด้อแจกฟรีค่ะแจกฟรีเมื่อกี้นี่จะหอบมีแต่ดอกงามๆให้เพิ่นดอกใหญ่ๆมันอยู่ข้างบนดอกขี้เหร่มันอยู่ข้างล่างเอาไว้กินเองผู้ใดย่างผ่านมาก็แจกให้เจ้าหมดมื้อนี้สวยใจดีเอาเด็ดเด็ดตุ่มเปะไปหมดในนางอันนี้มาเด็ดกระเด็ดกำลังตั้งใจเด็ดขาเห็ดอยู่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นหยังที่สิเงียบนี่กำลังพิจารณาซ้อมอยู่งามคือกันนั่นล่ะสวยนะทำอะไรก็สวยยองเจ้าของโอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งใส่เบิ่งเห็ดมาเท่านี้ก็งามก็หยังของจอยอยู่ดอกเอา พอแล้ว แล้วจั่งมาเก็บใหม่ต่อจ้ะ เบิ่งสภาพจอยกับสภาพไอ้ทิด นั่งตุดปูดอยู่พุ้น ทรงผมเพิ่น <laughs> หล่อขนาด ไปจ้ะ มาเบิ่งเห็ดกันจ้ะ ไปจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ นี่เราก็งามคือเก่าหั่นล่ะ คลิปหักขาเห็ดก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ มันบ่แม่นตัดแม่จ้ะ เขาเรียกว่าหักขาเห็ด ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เจ้าก็ได้บุญแล้วเห็นบ่นั่น เก็บเห็ดออกมานั่น ก็มาพ้อตากับยาย ก็ได้ให้เพิ่นไปแกง เห็นบ่ เพิ่นละยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยไปแล้วผัวกับเมียเพิ่นน่ะ มาพ้อตากับยายอีกคู่หนึ่งเว้ย สิได้ให้เขาเจ้าไปหมด เพราะว่าเจ้าของจะหาต่ออยู่ มีเยอะแยะ ราตรีนี้ยังอีกยาวไกลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดดีๆซะละ ไอ้ทิดอยากไปทะเลแล้ว ใจเย็นนะอ้ายเด้อ นี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ พุ้นน่ะ ก็งามคือกันนั่นแหละเนาะ ดอกเบลอเบล่า พุ้น